นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขออนุญาตพระเถระ ในอันที่จะกล่าวธรรมเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้โยมจิมมี่มา ปกติไปทำบุญที่วัดเขานะใช่ไหม ไป ถวายทาน ก็เป็นการฝึกอัธยาศัยให้คุ้นเคยกับการสละจาคะ ถ้าว่าเราไม่ฝึกเลยเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของทานความรู้สึกของคนโดยมากก็จะมีความ ตระหนี่ ยิ่งตระหนี่มากเท่าไหร่ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ มันก็จะเป็นประโยชน์เฉพาะ ตนเองในโลกนี้ มันจะไม่สามารถที่จะเป็น ประโยชน์ในโลกหน้าได้ โดยมากจะเป็นอย่างนั้นคนส่วนมากก็ ตระหนี่อยู่เพราะว่ามีความ คุ้นเคยกับ ความตระหนี่เนี่ยมา ยาวนาน หากว่าเราไม่เห็นอานิสงส์ไม่เห็นประโยชน์เราก็ไม่สามารถที่จะ เจริญกุศลได้แม้แต่ทาน ก็ยังให้ได้ยาก ศีล ที่เป็นกุศลที่ประณีตกว่าทานอันนี้ก็ยิ่งรักษาได้ยาก ภาวนาก็น้อยไปใหญ่ นะ เราจะเป็นการเจริญสมาธิหรือว่าการเจริญปัญญาที่ ถูกต้องนะมันก็จะมีจำนวนที่ น้อยลงไปเพราะมีความเกี่ยวเนื่องกับการ ศึกษาเราเรียนที่ถูกต้องด้วยนะการศึกษาเราเรียนที่ถูกต้อง นับวันก็จะหาได้ยากนะส่วนมากก็จะมี นะเขาเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปหมายถึงสัทธรรมปลอม ของปลอมไม่ใช่ของแท้ แต่ว่าคนที่จะฟังแล้วรู้ว่าเป็นของแท้ หรือว่าของปลอมนั้นนะคนนั้นก็ต้องมี ข้อมูลนะมีหลักการในการ วินิจฉัย นะเหมือนกับคนที่เขาจะรู้ ทองนะที่เป็นทองแท้หรือทองปลอมนะนั้นเขาก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวเรื่องของทองคำ นะมาพอสมควรนะบางคนก็เห็นสี น้ำหนักอะไรต่างๆเขาก็สามารถที่จะ รู้ได้ว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมธรรมะ วินัยของพระพุทธเจ้านี่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีข้อมูลเลยเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ ว่า ธรรมะที่เราฟังนั้น นะเป็น ธรรมะที่มีเหตุหรือว่ามีผลอย่างไร จะไม่สามารถจะ ตรวจสอบได้ เมื่อไม่สามารถจะตรวจสอบได้เวลาถามนะญาติโยมส่วนมากเป็นยังไงไปฟังธรรมมาดี แต่ถามว่าดียังไงอันนี้ไม่รู้ ดียังไงไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่ามันดี คือคำว่ามันดีของเขาก็คือเขาฟังแล้วเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกชอบใจ มีความบันเทิง บันเทิงด้วยอำนาจของโลภะ กับบันเทิงด้วยอำนาจของปัญญาคนละอย่างกันนะถ้าบันเทิงด้วยอำนาจของโลภะก็คือ หัวเราะชอบใจชอบความสนุก ชอบความเพลิดเพลินเหมือนกับการฟังเพลง เนี่ย อันโดยมากเวลาที่มีการแสดงธรรมโดยเฉพาะ เกี่ยวเรื่องของเทศมหาชาตินะโยมส่วนมากก็จะชอบ ให้พระเนี่ยมีการแหล่ใช่ไหม แหล่มีทำนองมีอะไรต่างๆพอฟังแล้ว ได้รับความบันเทิงได้รับความสุขใจแต่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะมันเป็นความสุข ที่เป็น โลภะนะมีความรู้สึกยินดีติดใจในอารมณ์มันไม่ใช่ความสุขที่เป็นปัญญา หรือว่าความสุขที่เป็นกุศลมันจะมีความต่างกันนะอันหนึ่งมีความติดใจ ในอารมณ์ แต่อันหนึ่งนะ มีความบันเทิง แล้วก็มีความผ่องใสของ จิตใจด้วยงั้นกุศล นะที่เป็นความสุขมันก็จะต่าง จากความสุขที่เป็นโลภะธรรมชาติมันก็จะเบากว่ากันด้วย ความรู้สึกที่เป็นความสุขที่เป็นกุศลมันจะเบา อย่างเช่นโยมให้ทานอย่างเงี้ยโยมก็สังเกตความรู้สึก มันก็จะเป็นความสุขเบาๆนะ สบายแต่ถ้าว่าความสุขที่เป็น โลภะมันจะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง แต่มันมีโทษนะ ความสุขที่เป็นโลภะมันจะมีโทษ ความสุขที่เป็นกุศลมันจะไม่มีโทษนะผลก็มีความต่างกันด้วยเพราะเหตุมันต่างกัน นะสภาพของนามธรรมมันต่างกัน ผลก็เลยมีความ ต่างกันด้วยงั้นเหตุผลเนี่ย ในศาสนาจริงอยู่ว่าท่านสรุป คำสอนพระพุทธเจ้าไว้ลงสองอย่างนะ ก็จะเป็นพระวินัยพระสูตรอภิธรรมคือเหตุและผล พูดไว้อย่างนี้ พูดหลักการเหตุและผลคือมีเหตุมีผลมีเหตุมีผล ซึ่งธรรมะ ที่เป็นความจริงเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ มีเหตุแล้วก็มีผลอยู่ในตัว เพราะปฏิเสธนะผู้สร้างผู้บันดาลทั้งหมดทั้งสิ้นเลยแล้วก็ไม่ได้มีอยู่จริงโดยลักษณะผู้สร้างผู้บันดาลเราก็มาสังเกตชีวิตของเราก็ได้ชีวิตของเราเนี่ย มันต้องอาศัยเหตุจึงเป็นไปได้ใช่ไหมอาศัยอาหารเนี่ยอาหารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยอากาศ นะอาศัยอุตุความเย็นความร้อนร้อนเกินไปก็เป็นไปไม่ได้ เย็นเกินไปก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็อาศัยพวก การผลัดเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของมันอยู่แม้แต่การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส การสัมผัสการคิดนึกทางใจก็มีเหตุแล้วก็ มีปัจจัยของเขางั้นบางทีสภาพจิตใจของเราบางทีก็ดี นะบางวันนะก็ดีใจดีบางวันก็เศร้าหมอง นะขุ่นมัวโยม มันไม่เหมือนกันแล้วแสดงว่าเหตุปัจจัยมันไม่เหมือนกัน แต่บางทีเราไม่สามารถจะสาวหาเหตุมันได้นะแต่บางทีก็รู้เท่าทันว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไรจิตใจมันถึงเป็นอย่างนี้ นะก็สามารถที่จะย้อนไปตรวจสอบอดีตได้ว่ามันมีเหตุเป็นไปเป็นมาอย่างนี้อย่างนี้ เราก็สามารถจะรู้ได้ อันนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็น อนัตตาของธรรมะว่าเขาเป็นไปตามเหตุแล้วก็ปัจจัยปฏิเสธความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่มีอำนาจไอ้คำว่าไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคือไม่มีอำนาจไม่สามารถที่จะบังคับ ให้มันเป็นไปตามที่ปรารถนาได้นะเขาก็เป็นของเขาอยู่ในลักษณะ แบบนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ของคนที่มีปัญญาแต่ถ้าคนไม่มีปัญญาเนี่ย เขาจะหาอุบายในการที่จะ ระงับนะความไม่สบายใจโดยวิธีการอื่นแต่ถ้าคนที่เขามีปัญญาเขาก็จะมาศึกษาเรียนรู้นะของจริง ก็จะยอมรับนะปัญญาเกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นติดต่อกัน สภาพจิตใจที่มันขุ่นมัวมันมัวหมองนั้นก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะเพราะทำสองอย่างคือกุศลกับอกุศลที่จะเป็นไปในขณะเดียวกันมันไม่ใช่ฐานะ ถึงจะมีความเกิดดับมีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจนเราไม่เห็นความขาดช่วงของเขาแต่ว่าเขาก็เกิด ทีละขณะทีละขณะเท่านั้นเอง เขาเป็นของเขาอยู่อย่างลักษณะแบบนี้แหละ นะสัตว์ทั้งหลายจะรู้หรือไม่รู้ธรรมชาติอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ทั้งในส่วนของรูปธรรมแล้วก็นามธรรมฉะนั้นใครก็ตามประสงค์ที่จะ พ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏเนี่ย ก็ต้องมาศึกษา อัตภาพร่างกายยาวานาคืบนี่แหละที่เป็นสิ่งที่นะควรศึกษาเป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้แล้วก็เป็นอารมณ์ของปัญญานะความเป็นพุทธเจ้านะที่พระองค์ตรัสรู้ก็มารู้อัตภาพยาวานาคืบนี่แหละรูปธรรมกับนามธรรมที่ประชุมกันอยู่ ก็มารู้ตรงนี้แหละแล้วก็ประกาศธรรมก็ประกาศตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ประกาศ อย่างอื่นถึงแม้ว่าธรรมะจะ รู้เยอะแยะมากมายแต่ว่าเวลาแสดงธรรมก็แสดงตรงนี้แหละเพราะมันจำเป็น นะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สัตว์ประสบพบเจอกับความทุกข์ก็อาศัยอัตภาพร่างกายนี่แหละประสบพบเจอกับความสุขก็อาศัยอัตภาพร่างกายนี่แหละไม่ว่าจะเป็นสุขนะที่เป็นไปในสังสารวัฏหรือว่าสุขที่จะพ้นไปจากสังสารวัฏก็ต้องมาเรียนรู้จากอัตภาพร่างกายนี่แหละ ไม่ใช่เรียนรู้อย่างอื่นแล้วก็ความอัศจรรย์ของเขาคือเขาสามารถที่จะทนพิสูจน์ด้วยกำลังการพิจารณาของปัญญาด้วยมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ นามธรรมและรูปธรรมอันเนี้ย สามารถจะพิสูจน์ด้วยกำลังของปัญญาไม่สามารถจะพิสูจน์ด้วย กำลังของวัตถุ อื่นๆหรือว่าสิ่งใดในโลกที่จะมาพิสูจน์เขาต้องปัญญาเท่านั้นที่จะพิสูจน์แล้วก็มาเรียนรู้จากเขา ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะ ละกิเลสได้ ในวันนี้จะนำพระสูตรชื่อว่าอนุโสตสูตรนะโสตะแปลว่ากระแส อนุก็คือตามนะพระสูตรว่าด้วยเกี่ยวเรื่องของการตาม กระแส นะกระแสนี่คือกระแสของ กิเลส นะวันนั้นได้พูดไว้คร่าวๆนิดหนึ่ง แต่ว่า ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสบุคคลสี่จำพวก เอาชื่อบุคคลจำพวกแรกมาตั้งเป็นชื่อของสูตร พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่นี้ปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่คือใครอันนี้ก็เรียกว่ากเถตุกมยตาบุชฌานะถามเองเพื่อที่จะตอบเอง คือบุคคลไปตามกระแสจำพวกที่หนึ่ง บุคคลไปทวนกระแสจำพวกที่สอง บุคคลตั้งตัวอยู่ได้แล้ว จำพวกที่สามบุคคลข้ามถึงฝั่งขึ้นอยู่บนบก เป็นพราหมณ์จำพวกที่สี่นี่นะ สี่จำพวก เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ถามว่า คนฟังจะเข้าใจไหมว่าบุคคลไปตามกระแสคืออะไรเป็นแค่หัวข้อ เทศนาพระองค์ก็ขยายเองนะว่า บุคคลไปตามกระแสเป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้ เสพกามด้วยทำบาปกรรมด้วยนี้เรียกว่าบุคคลไปตาม กระแสอันนี้จะพวกที่หนึ่งนะ กามตัวนี้หมายถึง วัตถุกามกับกิเลสกามสองอย่าง ท่านหมายถึงอย่างนี้นะกิเลสกามก็หมายถึงตัวตัณหาหรือโลภะหรือเรียกว่านันทิ อันนี้คือกิเลสกามส่วนวัตถุกาม ก็คืออารมณ์ของตัณหามันจะมาคู่กันนะ เพราะความรู้สึกที่ยินดีพอใจในอารมณ์เนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่ยินดีแล้วก็ตัวที่ถูกยินดีมันจะมีสองอย่าง จิตอารมณ์จิตกับอารมณ์มันจะเป็นของคู่กันที่ใดมีจิตเกิดขึ้นที่นั้นต้องมีอารมณ์ด้วย นะมันจะมาคู่กันอย่างเช่นโยม นั่งฟัง ความรู้สึกได้ยินกับเสียงเนี่ย มันจะเป็นไปด้วยกันแต่ความรู้สึกได้ยินเนี่ยมันคือจิตแต่เสียงมันเป็นอารมณ์ของ จิต อย่างนี้หรือการเห็น รูปอารมณ์สิ่งที่ถูกเห็น ที่เรียกว่าวัณรูปนี่นะสีต่างๆ กับตัวเห็นมันจะเป็นไปด้วยกัน จะคู่กันจิตอารมณ์คู่กันฉะนั้น บุคคลที่ไปตามกระแสเนี่ย หมายถึงกระแสของอะไรกระแสของ กิเลสกามที่เป็นไปกับวัตถุกาม แล้วก็ทำบาปกรรมด้วยนะสองอย่างนะ เพราะคนที่ไปตามกระแสเนี่ยจะทำบาปกรรมเพราะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องฝืนไง ถ้าเอาศีลมามันยังพอฝืนได้นะช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะป้องกันได้ห้ามได้ถึงมันจะเกิดก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ก้าวล่วงออกมาทางกายหรือทางวาจาสองทวารนี้ก็แค่ พอเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ถ้าเอาศีลมากั้นนะ แต่ถามว่าไม่มีศีลมากั้นล่ะก็จะล่วงออกมาทางกายแล้วก็ทางวาจาแล้วถามว่าคนที่ไม่เข้าใจเรื่องบาปเนี่ยคุยยากมาก นะเวลาคุยชอบเถียงนะ ที่กลัวอะไรบาปมันไม่เห็นตัวว่าอย่างนั้นนะ มันไม่ได้ขี่ช้างสูบยามาหรอกโน่นคำนี้เจอบ่อยบาตมาเนี่ยเขาชอบพูดกัน นะ ไอ้ไม่เห็นตัวมันน่ากลัวโยมทำไมถ้าเห็นตัวมันหลบได้ จริงๆนะของอะไรก็ตามที่เห็นตัวมันจะไม่น่ากลัว มันหลบได้ ถ้าว่าบาปมันขี่ช้างสูบยามาเราเห็นมันมาแต่ไกลเราก็หลบดิ ทำไมหลบปิดประตูเข้าบ้านเลยปิดประตูไว้ มันก็เข้ามาไม่ได้ แต่มันไม่เห็นตัวนี่แหละโยม แต่เวลามันให้ผลเนี่ยมันให้ผลเผ็ดร้อนแล้วเราไม่มีทางที่จะหลบมันได้เลย จะหนีไปอยู่ตรงไหนล่ะท่านบอกว่าจะไปบนฟ้าก็ตาม นะจะเข้าไปสู่ซอกเขาจะเข้าไปสู่มหาสมุทร ที่แม้เท่าปลายเข็มที่บุคคลไปอยู่แล้ว ที่จะพ้นจากกรรมชั่วมันไม่มี ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ โยมเล็กทำไมพ้นไม่ได้ ก็เวลากรรมที่ไม่ให้ผลเนี่ย มันให้ผลอัตภาพของบุคคลนั้น เราจะมีอัตภาพอยู่ในภพภูมิไหนที่มีความเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กันที่เราทำเขาไว้นั่นนะ มันเลยไม่สามารถที่จะหนีได้ จะหนีไปไหนก็มันอยู่กับเราอ่ะเหมือนกับเราจะหนีเงาอ่ะเอา โยมจะหนีไปไหน เฮ้ยฉันเบื่อเงาเหลือเกินเนี่ยนะมันตามฉันทุกวันเลย วันๆก็เห็นแต่แกนี่แหละตามฉันน่ะฉันจะหนีแกแหละเอา แล้วโยมจะหนีไปไหน จะพ้นน่ะ มันไม่พ้นนะ <laughs> มันไม่พ้น งั้นคนคิดจะหนีกรรมก็เหมือนกับคนที่คิดจะหนีเงาตัวเองนั่นแหละ มันหนีไม่พ้นหรอก คุณมีไง คุณมีตัวตนอยู่ตรงไหนคุณก็มีเงาอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน มีรูปนามขันธ์ห้าตภาพร่างกายปรากฏอยู่ที่ไหนเนี่ย มันเป็นที่รองรับของทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมสองอย่างถ้าเป็นกุศลกรรมก็ให้ผลเป็นความสุขให้สิ่งที่ดีที่น่าปรารถนาถ้าเป็นอกุศลกรรมก็ให้เป็นผลเป็นความทุกข์สิ่งที่ ไม่ดีไม่น่าปรารถนาเราจะรู้ถ้าเราศึกษาเราจะรู้มันตอนที่ผลมันปรากฏนั่นแหละ ถ้าอารมณ์อะไรก็ตามที่เป็นอนิฏฐารมณ์ไม่ดีไม่น่าปรารถนาถาถมเข้ามาในชีวิตนี่นะให้รู้เลยว่าอันนี้แหละเป็นผลของ อกุศลกรรมแหละ นี่คือลักษณะของเขา เขาจะให้ผลอย่างนี้ แต่ถ้าคนไม่รู้มันก็เถียงกันนะ เถียงไม่เป็นไรเถียงก็เถียงเถียงสัจจะก็เถียงไว้เถอะนะ งั้นก็ ของใครก็ของบุคคลนั้นก็แล้วกัน ตัวเองทำก็ตัวเองก็รับผิดชอบเองก็แล้วกันนะ เอามันเราต้องรับผิดชอบเองด้วยบุญเราก็รับผิดชอบเองนะโยมมาถวายทานวันนี้ โยมก็ต้องรับผิดชอบบุญเองถ้าบุญมันให้ผลบอกว่าโอ้ฉันไม่อยากรวยหรอกขี้เกียจรับเงิน เนี่ยมันก็จะให้เลย ใช่ไหมให้เลยฉันไม่อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรอกบริหารทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายทำให้ผลมันให้เป็นอยู่ดีนั่นแหละ ไม่อยากมันก็ให้ เหตุปัจจัยมันพร้อมอ่ะ ใช่ไหมล่ะเหมือนกับบาปนั่นแหละเวลาคนทำถามว่าบุคคลที่ทำก็อยากรับผลของบาปไหม ไม่อยากหรอกแต่ก็ให้ไหมล่ะให้ นะ เพราะเหตุเราทำเขาไว้แล้ว ยังไงเขาก็ต้องให้อยู่ดี นี่เป็นอย่างนี้อันนี้คือบุคคลไปตาม กระแสโยมของเราประเภทไหนตามกระแสไหมเนี่ย เอา อันนี้บุคคลประเภทที่หนึ่งนะ ตามกระแส บุคคลประเภทที่สองคือบุคคลไปทวนกระแสเป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่เสพกามและไม่ทำบาปกรรมแม้ทั้งทุกทางกายทั้งทุกทางใจ กระทั่งร้องไห้น้ำตานองหน้าก็ยังประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์อยู่ได้นี้เรียกว่าบุคคลไป ทวนกระแส โอ้คนนี้ก็ จิตใจเด็ดเดี่ยวโยม เพราะบางคนเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์นักบวชในสมัยก่อนนะท่านเป็นลูกเศรษฐี มีทรัพย์แต่ไปบวชอยู่ในป่าคนเดียว ตอนเช้าก็อุ้มบาตรที่เป็นบาตรดินหรือบาตรเหล็กเนี่ยเหมือนกับขอทานท่านก็ไป พอท่านไปอยู่บนยอดเขาท่านยินเสียงดนตรีเสียงชาวเมืองเขาสนุกสนานรื่นเริงท่านก็มานั่งคิด คิดก็เกิดความเสียใจนะร้องไห้เอ๊ะทำไมเราต้องมาทำแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะจริงๆอ่ะกิเลสมันร้องไห้โยมมันเคยได้รับความสุขความสบายแบบนั้น แต่ก่อนใช่ไหมมีคนปนเปื้อหาข้าวหาน้ำให้กินนอนสบายอยู่สบายตัวเองต้องมาอยู่ในป่า ประพฤติพรหมจรรย์ขัดเกลากิเลสนะท่านก็เลยร้องไห้ การร้องไห้มันเป็นอาการของ กิเลสนะ เกิดความเสียใจนึกเอ๊ะทำไมเราต้องมาทำแบบนี้แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ประพฤติปฏิบัตินะ จนทำตัวเองให้พ้นไปจากทุกข์ได้หรือไม่ก็เป็นอุปนิสัยในการที่จะออกไปจากทุกข์อันนี้คือบุคคลที่ ไป ทวนกระแสนะไม่ยอมทำบาปกรรมแม้จะมีความทุกข์ทางกายความทุกข์ทางใจถึงจะร้องไห้อะไรต่างๆก็ยัง สู้ทน นะเพื่อที่จะ ประพฤติปฏิบัติหัดตัวเอง ทำตัวเองให้ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสอันนี้เป็นบุคคลประเภทที่สอง บุคคลตั้งตัวอยู่ได้เป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำห้าเป็นโอปาติกะปรินิพพานในโลกที่เกิดนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดานี้เรียกว่าบุคคลตั้งตัวอยู่ได้แล้ว อันนี้ประเภทที่สามเนี่ยเป็นพระอริยะนะโยม นะเป็นพระอริยะ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าเป็นโอปาติกะอันนี้ท่านหมายถึงพระอนาคามี นะพระอนาคามีโสดาสกทาแล้วก็พระอนาคามีโอปปาติกะ ประเภทนี้จะผุดโตทันทีอย่างเดียวเพราะเกิดเป็นพรหมเนี่ยไม่มีการเกิดในครรภ์ นะไม่มีการเกิดในไข่ไม่มีการเกิดในที่ชื้นแฉะ แต่เป็นบุคคลที่ผุดโตทันทีเพราะกำเนิดมีอยู่สี่อย่างเนี่ยการเกิดในโลกเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ ไม่อื่นไปจากนี้หรอกนะอันนี้เป็นโอปาติกะ ได้แก่พระ อะไร พระ อนาคามีโอปาติกะ บุคคลข้ามถึงฝั่งขึ้นบกเป็นพราหมณ์เป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสิ้นอาสวะทั้งหลายกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ด้วยปัญญายิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้เรียกว่า บุคคลข้ามถึงฝั่งอยู่บนบกเป็นพราหมณ์ อันสุดท้ายนี่ไม่มีเนี่ย ไม่มีกิเลสเป็นพระอรหันต์อยู่สิ้นอาสวะไม่ว่าจะเป็นกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ ขึ้นบกบกในนี้หมายถึงนิพพานเป็นพราหมณ์พราหมณ์ในที่นี้หมายถึง พระอรหันต์นะ เป็นผู้ลอยทั้งบุญแล้วก็ บาปอยู่พระอรหันต์ลอยบุญลอยบาป เมื่อกิเลสหมดแล้วเนี่ย บาปก็ชื่อว่าหมด เมื่อบาปหมดแล้วบุญก็ชื่อว่าหมดไปด้วยนะการกระทำทุกอย่างของพระอรหันต์ก็สักว่าแต่ เป็นการกระทำ นะที่เรียกว่ากิริยา งั้นบุคคลประเภทที่ หนึ่งเนี่ยเป็นปุถุชนนะ ประเภทที่สอง นะที่เป็นบุคคล ที่ทวนกระแสเนี่ย นะถ้าดู เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นพระเป็นพระ
จะเป็นพระโสดาบัน
อ๋อที่โสดาบันด้วยเหรอ
ใช่ รวมถึงปุถุชนด้วย ที่ ประพฤติปฏิบัติเพราะมันมีคำว่าทุกทางกายทุกทางใจแล้วก็ร้องไห้น้ำตานองหน้า
เรายังร้อง
เพื่อพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์อยู่ แต่ประเภทที่สามนี่เป็น พระอนาคามีโอปาติกะประเภทที่สี่เป็นพระอรหันต์ แต่ยังเป็นกัลยาณปุถุชนนะ เพราะว่าจะมีในส่วนของอันธปุถุชนถ้าอันธปุถุชนเนี่ยคือจำพวกที่หนึ่งที่แปลว่าปุถุชนผู้มืดบอด มากไปด้วยอวิชชาอยู่ไม่รู้เรื่องกรรมไม่รู้เรื่องศีล ไม่รู้เรื่องทานไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดแหละนี่เขาเรียกว่าอันธปุถุชนเพราะปุถุชนท่านแบ่งออกไปสองอย่างคือ อันธปุถุชนกับกัลยาณปุถุชนกัลยาณปุถุชนคือคนดีมีศีลมีธรรมให้ทานรักษาศีลแต่ว่าถ้าอันธปุถุชนคือหมายถึงมืดบอด ปุถุชนผู้มืดบอดมากไปด้วยอกุศลกรรม ภิกษุทั้งหลายก็แลบุคคลสี่นี้ปรากฏอยู่ในโลก พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่สำรวมในกามยังไม่สิ้นราคะเป็นกามโยคี ในโลกนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ไปตามกระแส ถูกตัณหาครอบงำไว้ต้องเกิดและแก่บ่อยๆเนี่ย เอาตายมาด้วยถ้าไม่เกิดนะก็เป็นอันพูดถึงตายด้วยแต่ว่าท่านจะพูดถึงเกิดและ แก่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นนั่นแหละผู้เป็นปราชญ์ในโลกนี้ตั้งสติไม่เสพกามและไม่ทำบาปแม้ ทั้งทุกทางกายและก็ใจ ก็ละกามและบาปได้ท่านเรียกบุคคลว่าผู้ไปทวนกระแส คนใดละกิเลส5ประการคือสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วเป็นพระเสขะ บริบูรณ์ มีอันไม่เสื่อมคลายเป็นธรรมดา มีวสีทางใจมีอินทรีย์อันมั่นคงคนนั้นท่านเรียกว่าผู้ตั้งตัวได้แล้ว เพราะได้ตรัสรู้แล้วธรรมทั้งหลายทั้งที่ ยิ่งและหย่อนของบุคคลใดสิ้นไปดับไปนะยิ่งหมายถึงกุศลหย่อนก็อกุศล ไม่มีอยู่บุคคลนั้นเป็นผู้บรรลุถึงยอดความสำเร็จพรหมจรรย์ถึงที่สุดโลกเรียกว่าผู้ถึงฝั่งแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาพระอรหันต์เนี่ย เป็น ยอด นี่ก็เป็นคาถาที่พระองค์ได้แสดงบุคคลทั้ง4ประเภทที่ ปรากฏอยู่ในโลกนี้ แต่เราอยู่จำพวกไหน ก็จำพวกที่2นะโยมก็ยังดีนะถ้าดูลักษณะว่าเราก็เจริญกุศลรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่แต่จำพวกที่1นี่ไม่เอาอะไรเลย นะทำแต่บาปกรรมท่านว่าอย่างนั้นนะ ทางกายทางวาจาแล้วก็ ทางใจ จิตใจก็ หม่นหมองแล้วก็หยาบยิ่งขึ้น เขาจะมีความคุ้นเคย นะกับบาป แล้วก็เมื่อมีความคุ้นเคยกับบาปก็จะห่างไกล ธรรมที่ตรงกันข้ามนะก็คือห่างไกลจากศีลห่างไกลจากธรรม ห่างไกลจาก การคบค้าสมาคมกับสมณะผู้มีศีล ไปด้วยกันไม่ได้โดยหลักการนะ อย่างคนกินเหล้าจะไปกับคนไม่กินเหล้ามันก็คบกันไม่ได้นาน มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้อยู่ ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมเจริญกุศลถวายทานในเช้าวันนี้ก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยเราทั้งหลายเป็นผู้มีความสุข มีความเจริญหากว่าบุญบารมีของเราทั้งหลายบริบูรณ์แล้วก็ขอให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้ ตรัสรู้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุ
<laughs>